หวานจือจี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเฮ็ดมือพร้อมไหมล่ะเฮ็ดมือนำสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีพี่น้องปองป่าสุขสุขคนจ้าวันนี้พอกับแม่ชบาอีกแล้วในช่องแม่ชบาพาแซ่บวันนี้แม่ชบา พามากินขนมจีน ขนมจีนอันเส้นโซที่เก่าละจ้าเส้นโซเมง อันนี้ของลูกของลูกของลูก แบ่งให้ลูกกันนะ ลูกกินข้าวและล่ะกับพอเหลือแต่แม่เนี่ยบ่ทันได้กิน จักสิอยากหยังบ่คิดอยากหยังจักอย่าง นี่ นี่นี่นี่ขนมจีน นี่ละแนวที่คิดอยาก แต่ว่า มื้อนี้สิมากินน้ำยา น้ำยา นี่แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานฉบับแม่ชบา บ่ทันเบิดเด้อจ้ะบ่ทันเบิดจะฟ้าเด้อแป๊บนึง แล้วก็แกงไตปลา เป็นหยังคือเอามาผสมกันแกงไตปลาเผ็ดเผ็ดบ่แม่นว่าเว้าโพดเว้าหยังมันเผ็ดอีหลีอันแกงไตปลาเครื่องมันซื้อแบบอัน เครื่องสำเร็จแหมของไทยยี่ห้อหยังบุล่ะลืม เผ็ดแบบ เผ็ดเอาเรื่องอีหลีแบบว่า กินก็บ่ได้เอาโดดดงๆอยู่ ขนาดใส่ตำอันกินตำบักหุ่งยามใดใส่พริกเป็นสวนก็ยังว่าเผ็ดส่ำนี้ก็ยังว่าเผ็ดส่ำ น้ำยา ไตปลาเครื่องแกงไตปลาแหมมันเผ็ดคักแท้ มามามาจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยอย่าฟ้าวอัน ก่อนอื่นนะจ๊ะแม่ชบาขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เขามาติดตามรับชมช่องแม่ชบาจ้ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเพราะมันเฮ็ดให้แม่ชบามีพลังในการอยากเฮ็ดช่อง YouTube ต่อไปจ้ะแต่ว่าอันตีตีแม่ชบาให้แหน่เด้อจ้ะแม่ชบาจะได้ปรับปรุงช่องเจ้าของเพราะว่าคันบ่มีผู้ใดมาตีนะมันก็บ่รู้ว่าเออเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดดีไป กินสวดลวดไปบ่อิหยังซี้แหมจ้ะติแม่ชบาให้แหน่จ้ะติให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะติแม่ชบาให้แหน่ติเข้ามาในคอมเมนต์เลยจ้ะอันอย่ากินสวดลวดหลายคือกินเสียงดังแจ๊บๆๆๆแท้อิหยังซี้นะติโลดจ้ะแม่ชบาอยากให้ติบ่มีผู้ใดติแม่ชบาก็บ่รู้ล่ะว่าเจ้าของเฮ็ดดีหรือบ่ดีว่าเจ้าของเฮ็ดแบบใดนะจ้ะ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้ะขอบคุณสำหรับคำติ ล่วงหน้า กินได้ไปล่ะ เข้ากันไป ผสมกันเลยจ้ะบ่เคยกินจักเทื่อดอกสูตรนี้สูตรผสมกันนี่จ้ะ เฮ็ดไปซื่อแล้วมันกินยากเว้ยมันเผ็ด มาจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้มื้อนี้บ่มีผักหยังเลยจ้ะเพราะว่า บ่คิดอยากบ่คิดอยากผักบ่คิดอยากหยังคิดอยากแต่ขนมจีนซื่อๆบ่สามารถที่สิกินหยังได้คันบ่คิดอยากเลยจ้ะ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดวะติ เป็นน้ำยา อันนี่ล่ะ น้ำยาแกงเขียวหวานผสมกับแกงไตปลาล่ะ ออกหวานหน่อยนึง ออกหวานหน่อยนึงแล้วก็เผ็ดแกงไตปลา
อัน
จ๋า
นี่
จ๋า อืม เผ็ดอยู่ ลูกกันยุ่มยำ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 ยุ่มจะเอาให้เบิ่ง โอ้ยบ่เห็นดอกเนาะ อืม ขนาดว่า ผสมกันแล้วยังเผ็ดอยู่ อย่าอย่าอันนี้ อันกินบ่ได้แล้วลูก คือบ่ใส่ซ้อน บ่ มันสิได้สดหลายโพด มันสิเผ็ดตืม โซเมงกันแล้วจ้ะขาดบ่ได้ ซื้อมาใหม่เลย อยู่กันยุ่งยำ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 มา เอาพี่ ไม่ถึงมาเหรอ อืม อืม นั่งมักออกกล้อง คันเห็นโทรศัพท์แม่วางอยู่นี่ สิหยิบมาแล้วก็สิเฮ็ดมือจั่งถ่ายรูปแหมแล้วก็สิว่าสวัสดีค่ะเลียนแบบแม่คัก ฝนก็ตกคือเก่าล่ะจ้ะ ตกได้ตกดี ตกจนว่าน้ำท่วมโอ๊ยแต่ว่าแม่ชบาบ่ท่วมแล้วจ้ะ แม่ชบาอยู่คนละหม้องกับที่เขาเจ้าท่วมแหม อืม ค่ะ เครื่องแกงมันจัดจ้านเลยอะ แตงกะหวานดีดี มันแตงร้านนั่นซุปเปอร์มาร์เก็ตเด้ แตงข้างทางไหม หวาน ต่อ ผมยาวแล้ว แปดโมงกว่า เดี๋ยวเก้าโมงจะพาลูกออกไป ลงศูนย์เล็กหน่อยไหม No No มาติ่งกล้องแม่ แม่ใช้บักกันยากนะน้ำกล้องอ่ะ อืมอีกจักหน่อยอีกจักหน่อยมันบอกกลาง อืมให้ของแม่ No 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 ซาบา เรียกของแม่
เล่น
อืม เพน มันเหี่ย กินไปเบาไป อืมอืม ลม ลมเปิดม่านเข้ามา ครับ เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด ป๊าดพริกแกง ยี่ห้อนี้เผ็ดอีหลี เผ็ดสะท้านตวง ที่รับ อืม อืม อืม
Go.
ที่รับ อันขนมจีนดูดเส้นดูดน้ำไปหมด No, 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 no. ไม่รู้อ่ะ ชีวิตที่ม่วน ที่สุดกับชีวิตแม่ลูกอ่อนน่ะ ไปอยู่ซื่อค่ะ เผ็ด อืมแบบเนี้ย มันหลายไหมถุงบักใหญ่หนึ่งร้อยเยน ใหม่ๆความเด็ดออกมาจากสวน ยามมาอยู่เสาร์อาทิตย์พากันออกจากบ้านบ่แต่พอร้านสิข้างทางก็แวะเบิ่งว่ามันมีหยังที่เราต้องการบ่ ไปมีปะ พอแล้ว มา เอา นั่งกันเหลียวเป็นตะลูกยืนก่อนป้าป้าไปแล้วจ้า โอ๊ย ไปแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้น้ำด้วยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ยหยอกครั้งเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปยัง
จุ๊บ ส่งจูบส่งจูบ อ่า